ครอบครัวของนายนิรันดร์สร้อยสูงเนินชาวบ้านป่าแกตำบลลุ่มลำชีอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิโทรศัพท์ประสานขอความช่วยเหลือจากศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาให้ช่วยติดตามหานายนิรันดร์ซึ่งหายตัวไปตั้งแต่เย็นวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ระหว่างเดินทางด้วยรถส่วนตัวจากกรุงเทพกลับบ้านเกิดช่วงสงกรานต์แล้วก็โทรหาแม่เพื่อแจ้งว่ามาถึงอำเภอจตุรัสแล้วก่อนที่จะติดต่อไม่ได้อีกนะครับ ตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครอบครัวได้ออกตามหาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะหวังว่านายนิรันดร์ยังคงมีชีวิตโดยอาจจะอยู่กับเพื่อนหรือว่าอาจจะอยู่ในอันตรายทำให้ไม่สามารถติดต่อครอบครัวได้ ด้านพันตำรวจเอกสมภารมุทาพรผู้กำกับการสภ.หนองบัวโคกระบุว่าตำรวจได้สอบสวนแล้วก็พบว่านายนิรันดร์ได้คุยโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายกับเพื่อนชายคนสนิทที่อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาแต่ว่ายังไม่พบเบาะแสที่เชื่อมโยงกับการหายตัวไปครับ